สวัสดีครับผมกิตครับผมจะมารีวิวพุดดิ้งมะพร้าวครับแล้วก็มีขนมไข่มาแลกกับพุดดิ้งมะพร้าวครับ
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเอาขนมไข่มาแลกกับอัลตร้าความอร่อยพุดดิ้งครับ อย่างแรกนะครับแกะก่อนเลยไม่งั้นกินไม่ได้นะครับ
อย่างแรกครับ เราจะต้องแกะ ได้ครับใครกินได้นะคะผมปรบมือให้เลยครับ
If you O P N, engaging you's on my agenda. Request my chariot to get ya. The door's O P E N. Take the high road and hop in. First impression, you O P E N. We should be closer than friends. If you O P E N, engaging you's on my agenda. Request my chariot get ya.
ไม่เหนื่อยเลยเนาะ
The door's O P E
มากินกันนะคะ นี่แหละ เส้นใหญ่เกินไปนะครับคุณ
นี่นะครับ ไข่เป็ดนะครับ
ผมก็ขอพักแป๊บนึงนะครับเนื่องจากทิชชู่มันทำให้เลอะมือนะครับผมก็ต้องเอาทิชชู่ผมก็ต้องเอาน้ำมาเช็ดทิชชู่นะครับ
ไข่เป็ด
เส้นใหญ่
รสชาติดี ดีกว่ากินมะพร้าวเปล่า
เออ ปกติทีมเขาไม่ชอบกินมะพร้าวนะครับแต่เขามากินไอ้นี่กับกับนมก็ อร่อยขึ้น
ชอบกินวุ้นกลมๆมากกว่า อืม ไม่เกรงใจเลยเหรอครับ เอ เอส เอ็ม อาร์ อย่างดังเลย
ไม่เกรงใจหรอก ท่านท่านผู้ใดนะครับไม่ชอบ เอ เอส เอ็ม อาร์ ข้ามไปเลยครับข้ามไปเลยครับ อาจจะไม่ได้ให้ช่วงเวลาก็ข้ามไปเถอะครับถ้าไม่ชอบ อร่อยมากเนื้อมะพร้าวชิ้นๆใหญ่
ขนาดนี้
หืม อร่อยมากครับ คุณจะพักก่อนก็ได้นะถ้าคุณไม่ไหวอ่ะไปเถอะ ไปเถอะไปเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน ผมรสชาติของมันเนี่ยมันเป็น มันเป็นรสชาติแบบ นมแบบไม่ใช่นมอ่ะฮะมันก็มี เป็นวุ้นมะพร้าวแล้วก็มะพร้าวนะครับมะพร้าวนี่น่าจะกินหมดไปแล้วมั้ง ช่างมันเถอะฮะเอา นุ่มมากฮะ แล้วก็ เคี้ยวได้เคี้ยวอร่อยมากครับ ไม่ได้เละ